นิทานเรื่องเจ้าชายผู้ปราดเปรื่อง ในอาณาจักรอันไกลโพ้น มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เป็นเจ้าชายรูปงาม ชื่อว่าเจ้าชายเอริก เขาเป็นบุรุษที่มีความกล้าหาญและมีจิตใจอันมุ่งมั่นในการผจญภัย แต่ในอาณาจักรของเขานั้นมีเรื่องเล่าขานถึงมังกรร้ายที่อาศัยอยู่ในป่าลึก มังกรร้ายตัวนั้นถูกกล่าวขานว่า ไม่มีผู้ใดเคยสามารถปราบมันได้ เพราะมันมักจะใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือในการควบคุมจิตใจของผู้กล้าที่เข้ามาท้าทาย เมื่อเจ้าชายเอริกได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับมังกรร้าย เขาจึงตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปปราบมังกร เพื่อปลดปล่อยอาณาจักรจากความหวาดกลัวของมัน การตัดสินใจในครั้งนี้ทำให้ผู้คนในอาณาจักรทั้งหวาดกลัวและเคารพในความกล้าหาญของเขา แต่เจ้าชายเอริกก็รู้ดีว่า การจะสำเร็จในภารกิจนี้ได้นั้น เขาต้องมีความมุ่งมั่น และต้องไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ เจ้าชายเอริกใช้เวลาหลายเดือนในการเตรียมตัว เขาได้ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับมังกร และฝึกฝนทักษะการต่อสู้กับครูผู้เชี่ยวชาญ เขาได้รวบรวมอาวุธและอุปกรณ์ที่จำเป็น และสุดท้ายเขาได้รับพรจากพระราชาและราชินีผู้เป็นพ่อและแม่ เจ้าชายเอริกออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึก เขาเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายและอุปสรรคมากมาย แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ ในระหว่างการเดินทางนั้น เขาได้พบกับเพื่อนร่วมทางหลายคนที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน พวกเขาได้ร่วมมือกันในการต่อสู้กับศัตรูและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อเจ้าชายเอริกและเพื่อนร่วมทางมาถึงถ้ำของมังกร พวกเขาได้เตรียมแผนการที่จะเอาชนะมังกร มังกรตัวนั้นมีพลังมหาศาลและสามารถปล่อยเปลวไฟได้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและการวางแผนอย่างรอบคอบ พวกเขาสามารถหลบหลีกการโจมตีของมังกร และเข้าโจมตีในเวลาที่เหมาะสมได้ การต่อสู้ระหว่างเจ้าชายเอริกและมังกรร้าย เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดและยาวนาน แม้ว่าเจ้าชายจะเหนื่อยล้าและบาดเจ็บ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ และในที่สุด เขาก็ได้พบกับจุดอ่อนของมังกร และสามารถเอาชนะมันได้ หลังจากที่เจ้าชายเอริกสามารถปราบมังกรร้ายได้ เจ้าชายเอริกและเพื่อนร่วมทาง กลับเข้าสู่บ้านเมืองด้วยความสำเร็จ ผู้คนในอาณาจักรต่างก็พากันเฉลิมฉลอง และยกย่องในความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเจ้าชายเอริกและเพื่อนๆของเขา นิทานเรื่องนี้สอนให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของความมุ่งมั่น และการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค แม้ว่าเราจะเผชิญกับความยากลำบากและความกลัว แต่ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง และร่วมมือกับผู้อื่น เราก็สามารถเอาชนะทุกปัญหา และบรรลุเป้าหมายได้เสมอนะคะ